Normally I'd be the one to pump the brakes. The minute things get good, I cut it just in case.
เดี๋ยวก็มีจะมีซีรีส์ด้วยนะครับกำลังจะถ่ายซีรีส์ในเร็วๆนี้แล้ว สวัสดีครับ อาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอปป้านะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นหมอดูนะครับ จริงๆโหราศาสตร์เนี่ยอ้างอิงจากตำแหน่งของดวงดาวด้วยนะครับ ก็มันก็ต้องใช้หลักการคำนวณดูดวงดาวต่างๆ แล้วก็มาวิเคราะห์มันมีความเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของเหตุผล เพราะว่าจริงๆการทำนายดวงได้แม่นยำเนี่ยเราต้องรู้หลักของดวงดาวและดาราศาสตร์ด้วยครับ เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าคนเขาก็หวังเป็นที่พึ่งนะฮะผม แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำนายได้แม่นยำเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อรู้อนาคตของเขานะครับ ไปโฟกัสตรงเรื่องธุรกิจการเงินเนี่ยเพราะมองว่าหลายๆคนเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเขาอะครับ ถ้าดูความรักก็ก็ดูได้ แต่หลักๆผมสนใจในเรื่องของการดูธุรกิจให้มากกว่า เพราะว่าเราก็มีราคาการดูดวงแพงขึ้นมาหน่อย แต่อยากให้ลูกค้าได้ประโยชน์จากการทำนายของเราจริงๆ ว่าการลงทุนของเขาในช่วงที่จะถึงดีไหม ดีจริงหรือเปล่า หรือธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับเขาเลยนะต้องแจกแจงให้ลูกค้าได้ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีตำแหน่งของดวงดาวย้ายค่อนข้างเยอะนะครับ หลายๆดวงเป็นดาวใหญ่ๆ มีราหูย้าย ดาวพฤหัสย้าย มฤตยูย้ายอีกนะครับผม ในช่วงใกล้ถึงเนี้ยมีราหูย้ายเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยควรไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายหลอดไฟนะครับ เพราะราหูเนี่ยเปรียบเสมือนเงาหรือว่าความมืด การไปถวายหลอดไฟ พวกไฟฉายเทียนหลอดไฟยาวๆก็ได้นะครับผมเนี่ยจะไปเสริมดวงทำให้ชีวิตเขามีประกายสดใสขึ้น แล้วก็มีอนาคตที่ดีนะ ส่วนเรื่องของการมูการใส่เครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะใส่เป็นเครื่องเพชรก็ได้นะครับ เสริมดวงเพิ่มความวิบวับให้กับตัวเองนะครับ เทพที่กำลังมาแรงนะครับ คือท้าวเวสสุวรรณนะครับผมในปีนี้ก็ก็ไปมูได้เสริมดวงมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานธาตุไฟออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดนะครับดีครับ หลักๆฮวงจุ้ยที่ให้ความสำคัญจะไปเกี่ยวกับเรื่องของโต๊ะเก็บเงินโต๊ะทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องดูร้านค้าเราเป็นหลักว่าเราร้านค้าอะไรขายของอะไรหรือเป็นงานบริการเราก็แยกประเภทนี้นะฮะถ้าเราเป็นมินิมาร์ทนะครับผมหรือว่าเป็นร้านขายของที่ต้องคิดเงินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องเอา pattern ของร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นอยู่นะครับผมเข้ามาปุ๊บแล้วเห็นเคาน์เตอร์เก็บเงินเลยนะครับผมให้อยู่ทางขวามือหรือซ้ายมือก็ได้แล้วแต่สัดส่วนของพื้นที่ แล้วเพื่อเป็นการเห็นลูกค้าทั้งเข้าทั้งออก แล้วก็เป็นการจับจ่ายใช้ใช้สอยได้ได้ดีอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนงานบริการเนี่ยเราก็สามารถเอาเคาน์เตอร์เก็บเงินเนี่ยไปไว้ตรงมุมด้านในของผนังได้นะครับ แต่ก็ยังเห็นลูกค้าอยู่ครับ ผู้ประกอบการยุคนี้เนี่ยครับต้องต้องเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีตำแหน่งดาวดาวเสาร์เนี่ยยังเล็งตำแหน่งของพระจันทร์อยู่นะครับ พระจันทร์เนี่ยคือเปรียบเสมือนประชากรของประเทศ ดาวเสาร์ก็ยังเล็งอยู่ พอเล็งปุ๊บกดดันประชากร ประชากรเกิดความเครียดนะครับผมต้องดิ้นรนข้าวยากหมากแพงเจอปัญหาต่างๆ หลายคนต้องเปลี่ยนนะฮะคือถ้าไม่เปลี่ยนแล้วเราจะแบบเหมือน ก็หาเงินไม่ได้ เปลี่ยนงานหรือว่าหาอะไรใหม่ ๆ เข้ามาทำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การ นำเรื่องของออนไลน์มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่คราวนี้ เราจะแย่งชิงพื้นที่ยังไง ผู้ประกอบการแต่ละคนจะต้องมีเทคนิคและวิธีการที่ดีขึ้นนะครับในการนำเสนอลูกค้านะครับ อย่างเช่นการขายของออนไลน์เนี่ยแม่ค้าไลฟ์สดกันเยอะ แต่เราจะทำยังไงให้การไลฟ์สดของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและทำให้ลูกค้า สนใจมากกว่าคนอื่นนะครับ เราก็ต้องมี character การสร้างตัวตน การสร้างเทรนด์ใหม่ๆอะไรแบบนี้ครับ ต้องต้อง learning อยู่ตลอดเวลา ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะฮะที่ดาวเสาร์จะ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมน่าจะเดือนมีนาคมนะครับ พอพอเปลี่ยนแล้วความกดดันตรงนี้ก็จะน้อยลง ประชาชนเริ่มแบบลืมตาอ้าปากนะครับ เริ่มมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับ